หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม ประชากรและการตั้งถิ่นฐาน ประชากรโลก ประชากรประกอบด้วยคนทุกเพศ ทุกวัย ศึกษาได้ทั้งจำนวนปริมาณ และคุณภาพ เช่น อายุ เพศ อาชีพ การศึกษาการเปลี่ยนแปลงประชากรเกิดจากการเกิด การตาย และการย้ายถิ่น ประชากรหมายถึง กลุ่มคนทั้งหมดที่อาศัยอยู่ในพื้นที่หนึ่งที่หนึ่งนะ ช่วงเวลาที่กำหนด ไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศ จังหวัดเมือง หรือหมู่บ้านจำนวนประชากร แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ แต่ละพื้นที่หนาแน่นไม่เท่ากันการกระจายของประชากร ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่น สภาพภูมิศาสตร์ สิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ และการย้ายถิ่นฐาน การกระจายแบบรวมกลุ่ม เมืองใหญ่และเมืองท่า เช่น โตเกียว นิวยอร์ก ลอนดอน ประชากรอยู่รวมกันเพื่อหาอาชีพ การค้า การศึกษา และสิ่งอำนวยความสะดวก การกระจายแบบสม่ำเสมอ พบในพื้นที่เกษตรกรรมแบบดั้งเดิม บ้านเรือนกระจายห่างกันพอสมควร เพื่อใช้พื้นที่ทำการเกษตร การกระจายแบบสุ่ม พบในป่าเขตร้อน หรือพื้นที่ชนบทที่ไม่ได้พัฒนา ไม่มีรูปแบบการตั้งถิ่นฐานชัดเจน ปัจจัยที่มีผลต่อการกระจายประชากร หนึ่ง ธรรมชาติ น้ำดิน ภูมิอากาศ ภูเขา สอง เศรษฐกิจ แหล่งงานเมืองใหญ่ อุตสาหกรรม สาม สังคมและวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต ความปลอดภัย สี่ การเมืองและนโยบายรัฐ การวางผังเมือง การส่งเสริมชุมชนใหม่ การกระจายตัวของประชากร ประชากรโลกไม่ได้กระจายเท่ากัน แต่ขึ้นอยู่กับปัจจัยทางธรรมชาติ เศรษฐกิจ และสังคม หนึ่ง พื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นสูง เอเชีย ประเทศจีนและอินเดียมีประชากรมากที่สุดในโลก พื้นที่ลุ่มแม่น้ำ เช่น ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำฮวงโห แม่น้ำคงคา ยุโรปตะวันตก เยอรมนี สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส ประชากรหนาแน่นในเมืองและเขตอุตสาหกรรม ลักษณะพื้นที่พื้นราบมีแม่น้ำ น้ำจืดเพียงพอ ดินเหมาะสำหรับเกษตรกรรม และมีเมืองใหญ่ สอง พื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นต่ำ ทะเลทรายและภูเขาสูง เช่น ซาฮาราทิเบต ป่าดงดิบ เช่น ป่าฝนอเมซอน เขตอากาศหนาวจัด เช่น แถบอาร์กติก สาเหตุ สภาพอากาศรุนแรง ดินไม่เหมาะแก่การเพาะปลูก การคมนาคมยาก ปัจจัยของการเปลี่ยนแปลงประชากร อัตราการเกิดตาย จำนวนเกิดต่อตายต่อ หนึ่งพัน คนต่อปี เป็นตัวกำหนดการเพิ่มลดของประชากร การย้ายถิ่นฐาน การอพยพเข้าออก เปลี่ยนจำนวนคนและโครงสร้างของเมืองต่อประเทศ โครงสร้างประชากรโลก แบ่งตามอายุ วัยเด็ก ศูนย์ถึงสิบสี่ ปี อนาคตของสังคม วัยแรงงาน สิบห้าถึงหกสิบสี่ ปี กำลังผลิตหลัก วัยสูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ต้องการการดูแล แบ่งตามเพศ ใช้อัตราส่วนเพศชาย หญิง มีผลต่อแรงงานและสังคม รูปแบบประชากรพีระมิด สามเหลี่ยม ประเทศกำลังพัฒนา เกิดสูง กระบอก ประเทศพัฒนาแล้ว เกิดต่ำตายต่ำ หัวกลับ สังคมผู้สูงอายุ ฐานแคบ แนวโน้มโลก ประเทศพัฒนาแล้ว ผู้สูงอายุเพิ่ม ประเทศกำลังพัฒนาวัยแรงงานมาก โลกโดยรวมมุ่งสู่สังคมผู้สูงวัย การตั้งถิ่นฐาน หนึ่ง ความหมายการที่มนุษย์เลือกอยู่อาศัยและทำกิจกรรมในพื้นที่หนึ่ง สอง ประเภท ถาวร หมู่บ้าน เมือง ชั่วคราว กระท่อม คนเร่ร่อน สาม รูปแบบ กระจาย บ้านห่างๆ รวมกลุ่มรอบศูนย์กลาง เช่น วัด ตลาด ตามเส้นทาง แม่น้ำ ถนน ชายฝั่ง สี่ ปัจจัยที่มีผล ธรรมชาติ เศรษฐกิจ สังคมวัฒนธรรม ห้า ความสัมพันธ์กับการพัฒนาเมืองเท่ากับศูนย์กลางเศรษฐกิจต่อการเมือง ชนบท เท่ากับเกษตรกรรม ความแตกต่างระหว่างการตั้งถิ่นฐานชนบทเมือง เมือง ประชากรหนาแน่น กระจุกตัวในพื้นที่จำกัด การสร้างบ้านเรือนและอาคารสูงทำให้พื้นที่ใช้สอยแน่นขึ้น ตัวอย่างเช่น กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ หรือขอนแก่น ชนบท ประชากรเบาบาง กระจายตัวเป็นชุมชนเล็กๆ หรือกระจายทั่วพื้นที่ การตั้งบ้านเรือนมีระยะห่างกัน ทำให้มีความสงบและใกล้ชิดธรรมชาติ ตัวอย่างเช่น หมู่บ้านในภาคเหนือหรือภาคอีสาน กิจกรรมทางเศรษฐกิจ หนึ่ง ปฐมภูมิ primary การใช้ทรัพยากรธรรมชาติ เกษตรกรรม ประมง ป่าไม้ เหมืองแร่ สอง ทุติยภูมิ secondary การแปรรูปต่ออุตสาหกรรม โรงงานผลิตสินค้าก่อสร้าง สาม ตติยภูมิ tertiary การบริการ คมนาคม การค้า การศึกษา การแพทย์ การท่องเที่ยว สี่ จตุภูมิ quaternary ความรู้และเทคโนโลยี งานวิจัย การเงิน สารสนเทศ ห้า เบญจภูมิ quinary การบริหารระดับสูง การเมือง การปกครอง ผู้บริหารองค์กรใหญ่ หนึ่ง การจำแนกกิจกรรมทางเศรษฐกิจตามลักษณะการผลิต หนึ่ง กิจกรรมปฐมภูมิ primary activities เกี่ยวข้องกับการใช้ทรัพยากรธรรมชาติโดยตรง ตัวอย่าง เกษตรกรรม ข้าว ข้าวสาลี ข้าวโพด ประมง ทะเล แม่น้ำ บ่อเลี้ยงปลา ป่าไม้ เหมืองแร่ มักพบในประเทศกำลังพัฒนา หรือพื้นที่ชนบท สอง กิจกรรมทุติยภูมิ เกี่ยวข้องกับการแปรรูปวัตถุดิบ เป็นสินค้าอุตสาหกรรม ตัวอย่าง อุตสาหกรรมอาหาร แปรรูปข้าวเป็นบะหมี่ ขนมปัง อุตสาหกรรมเหล็ก เหมืองแร่ เหล็กกล้า อุตสาหกรรมสิ่งทอ เสื้อผ้า พบมากในประเทศอุตสาหกรรมใหม่ เน็กซ์ เช่นจีน เกาหลีใต้ ไทย ขอบคุณที่รับชมครับ